เศรษฐกิจพอเพียงคือแนวทางที่เปลี่ยนชีวิตของเกษตรกรไทย จากการดิ้นรนสู่ความมั่นคง จากความไม่แน่นอนสู่ความยั่งยืน หนึ่งในผู้ที่ยึดถือแนวทางนี้ และนำไปปฏิบัติจนประสบความสำเร็จ ร้อยตรีสุรชัยบุญคง ผู้ที่เปลี่ยนพื้นที่ธรรมดาให้กลายเป็นต้นแบบของความพอเพียง ร้อยตรีสุรชัยบุญคง เกษตรกรวัย 67 ปี จากจังหวัดปราจีนบุรี เป็นผู้ดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นระยะเวลา 35 ปี และสามารถเป็นแบบอย่างให้แก่ผู้อื่นมานาน 25 ปี ด้วยการพึ่งพาตนเองเป็นหลัก มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน มีหลักการดำเนินชีวิตคือ อยู่อย่างมีความสุข ไม่ทุกข์กับอดีต ชีวิตพอเพียง เลี้ยงตนแบ่งปัน ร้อยตรีสุรชัยบุญคง เป็นเกษตรกรผู้ดำเนินกิจกรรมการเกษตรอย่างครบวงจรและยั่งยืน โดยมีการจัดการพื้นที่การเกษตรหลากหลายประเภทอย่างมีประสิทธิภาพ ประกอบด้วย นาข้าว โดยมีพื้นที่กว่า 30 ไร่สำหรับปลูกข้าวที่เป็นผลผลิตหลักของครัวเรือน สวนมะพร้าว มีมะพร้าวกว่า 200 ต้นที่ให้ผลผลิตอย่างต่อเนื่อง พืชผลและพืชสวน รวมทั้งส้มโอ มะนาว และชมพู่ขนุน ที่ปลูกในพื้นที่เหมาะสม หญ้าแฝก ปลูกในพื้นที่1 ไร่เพื่อใช้ในการอนุรักษ์ดินและน้ำ พลูทอง มีการปลูกพลูทองจำนวน 300 หลักเพื่อเป็นพืชเศรษฐกิจ การปลูกปอเทืองและพืชคลุมดิน เพื่อเพิ่มธาตุอาหารในดิน ช่วยฟื้นฟูสภาพดินที่เสื่อมโทรม นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเพาะเลี้ยงสัตว์ได้แก่ การเลี้ยงกบในกระชังและบ่อดิน การเลี้ยงปลาในบ่อดิน เช่น ปลานิล ปลาทับทิม และปลาสวาย การเลี้ยงสัตว์บก มีการเพาะพันธุ์และเลี้ยงไก่ไข่ ไก่พื้นเมืองและวัว การดำเนินกิจกรรมทางการเกษตรทั้งหมด สามารถเกื้อกูลประโยชน์ต่อกัน และทำให้มีภูมิคุ้มกันด้านความมั่นคงทางอาหาร ก่อให้เกิดรายได้หมุนเวียนตลอดทั้งปี และยังสามารถแบ่งปันให้กับคนในชุมชน
การทำเกษตรเชิงเดี่ยวนั้นผมประสบปัญหามาหลายปีนะครับพอชาวบ้านเขาแห่ทำกันผมจะเป็นคนทำด้วย พอผมไปทำด้วยเนี่ย ประสบปัญหาก็คือเรื่องค่าแรงเรื่องอุปกรณ์ ที่เอามาใช้นะครับต้นทุนที่เราลงไปทุกปีไอ้ที่น่ากลัวที่สุดคือสุขภาพร่างกายเพราะว่าเราทำเชิงเดี่ยวหนึ่งทำลายธรรมชาติสองทำลายตัวเองก็คือเราใช้สารเคมีเนี่ยเข้ามาที่ตัวเราไปเจาะเลือดมามันสารเคมีบอกถ้าเราไม่เลิกทำ เราก็จะเสียชีวิตไม่นานหรือไม่งั้นก็จะเป็นโรคเรื้อรังอาจารย์อาลีสุทธิพันธ์อาจารย์ผมอาจารย์ศรีน้ำท่านก็เอากระดาษ A4 มาให้ผม2 ใบ มันจะมีข้อความของโครงการพระราชดำริเกี่ยวกับเรื่อง ไร่นาสวนผสมเศรษฐกิจพอเพียงอะไรพวกนี้นะครับ ให้เดินทางสายกลางนะ ผมก็เลยตั้งแต่วันนั้นผมก็เลยจับตัวนี้มาโดยตลอดเราก็เอาสิ่งเหล่านั้นมาปรับใช้กับพื้นที่ของเรามันก็จะเกิดความสมบูรณ์โดยลำดับมาโดยตลอดที่ผมดำเนินมาเนี่ย30 กว่าปีเดินตามรอยพระองค์ท่านมาเนี่ยตั้งแต่รับราชการทหารจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย ทำให้ครอบครัวผมมั่นคงเรื่อง อาหารนะครับมีภูมิคุ้มกัน 100% นะครับ อย่างทุกอย่างในสวนเนี่ยมันจะออกสลับฤดูกาลกันเราก็จะมีรายได้ทุกวันถึงจะไม่มาก แต่เรามีกินเรามีใช้แล้วสิ่งที่ผมทำในสวนทุกสิ่งเนี่ยไม่ได้หวังว่าจะรวย นะครับผมไม่เคยสอนให้ใครรวยแต่ผมสอนให้ทุกคนมีกิน3เวลาให้ได้ นะครับเพราะว่าถ้ามีกิน3เวลาปุ๊บเรื่องอื่นไม่ต้องพูดถึงนะครับมีกินรู้แบ่งปันนะครับมันก็เกิดความศรัทธาเราไปไหน ทุกคนก็ให้ความชื่นชมแล้วก็ เป็นสิ่งที่ทำให้สังคมดีขึ้นนะครับ
จากเกษตรเชิงเดี่ยวสู่เกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชดำริ ร้อยตรีสุรชัยบุญคง เดิมเคยประกอบอาชีพเกษตรกรรมในรูปแบบเชิงเดี่ยวซึ่งเผชิญกับปัญหาต่างๆอาทิ ต้นทุนการผลิตที่สูง ส่งผลต่อความยั่งยืนทางเศรษฐกิจ คุณภาพดินที่เสื่อมโทรมและแหล่งน้ำไม่เพียงพอต่อการเพาะปลูกในระยะยาว ร้อยตรีสุรชัยได้น้อมนำพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ โดยมุ่งเน้นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและพัฒนาอย่างสมดุล ซึ่งแนวทางสำคัญที่นำมาใช้อาทิ การใช้หญ้าแฝกคลุมดิน การปลูกปอเทืองและพืชคลุมดิน การปรับเปลี่ยนสู่เกษตรผสมผสาน เป็นแบบอย่างของการดำเนินชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ที่มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเองและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ร้อยตรีสุรชัยบุญคงได้ก้าวข้ามข้อจำกัดของเกษตรเชิงเดี่ยวสู่การทำเกษตรผสมผสาน ทำให้เกิดความสมดุลและคุ้มค่าพร้อมทั้งช่วยลดต้นทุนการผลิต รายได้เพิ่มขึ้นกลายเป็นต้นแบบของการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต โดยการนำ BCG Model Bio Circular Green Economy กับการเกษตรผสมผสานโดยนำมาปรับใช้ในพื้นที่เกษตรแบ่งหัวใจหลักในการทำงานดังนี้ Bio Economy ไม่เผาพื้นที่การเกษตรใช้เศษฟางและวัสดุธรรมชาติในการหมักร่วมกับน้ำหมักชีวภาพปรับปรุงดินด้วยการใช้มูลวัวผสมกับมูลไส้เดือน Circular Economy การนำเศษใบไม้หญ้าและเศษอาหารจากครัวเรือนมาทำปุ๋ยหมักเพื่อใช้ในแปลงเกษตร ลดขยะในครัวเรือน Green Economy ลดการใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายและหันมาใช้สารชีวภัณฑ์ทดแทนส่งเสริมการปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง ร้อยตรีสุรชัยบุญคง มีการจดบันทึกรายละเอียดบัญชีรายได้ และค่าใช้จ่ายต่อกิจกรรมการเกษตรทุกอย่างที่ดำเนินการ ทำให้สามารถวางแผนในการดำรงชีวิตและประกอบอาชีพ พร้อมทั้งส่งเสริมและผลักดันการใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกให้กับสมาชิกในชุมชน ตำบล อำเภอ จังหวัด และประเทศ สู่การขยายผลส่งเสริมการเพาะเลี้ยงหญ้าแฝก เพื่อจำหน่ายต้นพันธุ์ หัตถกรรมผลิตภัณฑ์จากใบหญ้าแฝก สร้างรายได้ให้กับชุมชน สมาชิก มีรายได้จากการจำหน่ายต้นพันธุ์หญ้าแฝกกว่า 10 ล้านบาทต่อปี จากความสำเร็จทางด้านการประกอบอาชีพเกษตรทำให้ครอบครัวหลุดพ้นจากปัญหาหนี้สิน ประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม และเป็นที่ประจักษ์แก่คนในชุมชน ร้อยตรีสุรชัยบุญคง จึงเป็นต้นแบบที่ดี และสามารถนำประสบการณ์ตรงในการให้คำปรึกษาต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ร้อยตรีสุรชัยบุญคง เป็นผู้มีองค์ความรู้ในด้านต่างๆ เป็นวิทยากรบรรยายหลักสูตรศาสตร์พระราชา ทฤษฎีใหม่ เกษตรผสมผสานให้กับทั้งภาครัฐและเอกชน และผู้มาศึกษาดูงานจากทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 จนถึงปัจจุบัน ได้มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับสมาชิกประมาณ 10,000 คน พร้อมจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนรวมถึงได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกสมาคมเครือข่ายคนรักแฝกแห่งประเทศไทย พุทธศักราช 2561 ถึงปัจจุบันเป็นผู้นำเครือข่ายในระดับประเทศและระดับเขต อาสาสมัครหมอดิน อาสาสมัครปศุสัตว์ ครูบัญชีอาสา เศรษฐกิจการเกษตรอาสา ประมงอาสา และอื่นๆ
คือหวังพึ่งคนอื่นคนอื่นเขาก็หวังพึ่งเราแต่ถ้าเราทำตัวให้คนอื่นเขาพึ่งได้ อันนั้นก็ถือว่าเป็นจอมปราชญ์คำว่าปราชญ์เนี่ยเป็นผู้ให้เป็นผู้สอนเป็นผู้แนะนำเป็นผู้ชี้ทางนะครับทำให้เขาเห็นยกตัวอย่างให้เขาเห็นอันนี้นะครับมันถึงจะเจอความยั่งยืน
ความพอเพียงควรค่าแก่การเป็นแบบอย่างที่ร้อยตรีสุรชัยบุญคงได้ทำมาอย่างต่อเนื่องนั้น ส่งผลให้ได้รับรางวัลพระราชทาน ชนะเลิศ การประกวดการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝก อันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่ 5 ประเภทการปลูกและส่งเสริมการปลูกปี 2553 รางวัลชนะเลิศการประกวดผลงานตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ปี 2556 โดยกองทัพไทย ครูบัญชีต้นแบบเกษตรกรดีเด่น สาขาบัญชีฟาร์ม ประจำปี 2567 ระดับภาค เศรษฐกิจพอเพียง คือแนวทางที่เปลี่ยนชีวิตของเกษตรกรไทย จากการดิ้นรนสู่ความมั่นคง จากความไม่แน่นอนสู่ความยั่งยืน